ภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ใครทำธุรกิจตอนนี้ก็เหนื่อยกันหมดแหละ ค่าของเงินที่หดตัว มันไม่สอดคล้องกับดอกเบี้ยที่ได้จากธนาคาร ลึกๆ ผมก็ไม่รู้ว่าจะดูแลพวกเขาได้ถึงเมื่อไหร่
อ้าวครับพี่
เป็นไงน้องชายช่วงนี้ดูเครียดๆนะ นี่ดูสิขยะที่หลายคนทิ้งขว้างมันคือสินค้าเงินล้าน สร้างงานสร้างอาชีพสร้างโอกาสใหม่ๆ ที่หลายคนมองไม่เห็นลองมาดูที่ทำงานพี่ไหม
ครับ ผมเริ่มเข้าใจละ ขยะอยู่รอบๆตัวเรา นี่คือโอกาส ที่ผมไม่เคยมองเห็น ใช่ครับ ขยะรอบๆตัวเรา ก็สามารถเปลี่ยนเป็นเงินล้านนับไม่ถ้วนได้ ไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีหรือไม่ดี ตราบใดที่มนุษย์ยังต้องกินต้องใช้ ขยะก็จะถูกผลิตออกมา อย่างไม่มีวันสิ้นสุด ธุรกิจแฟรนไชส์ Top Secret Document Destruction ผ่านการรับรองมาตรฐานคุณภาพ การบริหารจัดการธุรกิจแฟรนไชส์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Franchise Standard โดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์
เรากำลังมองหานักธุรกิจคนรุ่นใหม่คนทันสมัยที่ห่วงใยสิ่งแวดล้อมมาร่วมธุรกิจในระบบ
แฟรนไชส์ ท็อปซีเคร็ต
โดยเรามีเป้าหมายในประเทศไทย หนึ่งร้อยสิบเอ็ด สาขาและสร้างให้คุณเป็นหนึ่งเดียว เพียงแต่คุณมีพื้นที่ทำเลดีติดถนนใหญ่ สาม ไร่ขึ้นไปนะครับ กับเงินลงทุน สิบห้า ล้านบาท และสามารถคืนทุนภายใน สองถึงสี่ ปี โดยทางบริษัท Top Secret เนี่ยจะมีทีมงานให้อบรมให้ความรู้ในเรื่องของการตลาดตั้งแต่ต้นทาง การบริหารจัดการองค์กรและตลอดจนการตลาดปลายทาง ทำให้การธุรกิจของคุณเป็นเรื่องที่ง่ายๆ สบายๆ
แฟรนไชส์ Top Secret Document Destruction โรงอัดกระดาษ บริการทำลายเอกสาร แฟรนไชส์ที่จะทำให้คุณก้าวสู่ธุรกิจแห่งความยั่งยืนเพื่อสิ่งแวดล้อม ร่วมธุรกิจกับเรา สิ่งที่ท่านจะได้รับคือ เครื่องทำลายเอกสารขนาดใหญ่ กำลังการผลิต สองหมื่นห้าพัน กิโลต่อวัน ระบบ Eco Green High Speed ไม่สร้างมลพิษ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เครื่องอัดกระดาษขนาดใหญ่ กำลังการผลิต สองแสน กิโลต่อวัน ตราชั่งรถบรรทุกขนาดใหญ่ รถแมคโคร รถโฟล์คลิฟต์ ระบบการบริหารจัดการ การตลาด ออนไลน์ ออฟไลน์ พร้อมที่ปรึกษาชำนาญการกว่า ยี่สิบ ปี เราจะเป็นทั้งที่ปรึกษา คู่ค้า หุ้นส่วน เหมือนดังครอบครัวเดียวกัน ทีมงานการตลาดจะช่วยคุณวางแผน ให้คุณสามารถจัดการได้ในทุกช่องทาง ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ให้คุณเข้าใจหลักการตลาดทุกขั้นตอน ตั้งแต่ต้นจนจบ คุณจึงมั่นใจได้ว่า เราจะอยู่เคียงข้างคุณ ทุกก้าวของความสำเร็จ Top Secret มุ่งมั่นสู่บริษัทมหาชน เพื่อเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ คุณจะเป็นหุ้นส่วนสำคัญที่ประสบความสำเร็จ และเติบโตอย่างมีคุณภาพ และยั่งยืนไปกับเรา